เช้านี้ก็น้ำขึ้นสูงสุดรอบเช้าแล้วก็จะลงประมาณช่วงบ่ายๆแล้วก็จะขึ้นอีกรอบหนึ่งช่วงเย็นๆนะครับผม ระดับน้ำขึ้นนี่ประมาณสามเมตรนะสามเมตรก็ริมตลิ่งแบบนี้เลย หาดบางแสนก็ พื้นที่หาดทรายช่วงเช้าก็จะน้อยลงแต่ว่าช่วงเช้าขยะมันค่อนข้างถูกพัดพามาเยอะหน่อย เออเห็นไหมตอนเช้าเขาก็เก็บไปแล้วรอบนึง แต่ก็ยังมีร่องรอยอยู่มันต้องระดมคนเข้ามาเก็บอันนี้เขาใช้รถคันใหญ่เก็บอยู่ นี่ครับเป็น free zone ล็อกที่แปดนะครับบางแสนน้ำสะอาดไหมครับช่วงนี้เดี๋ยวนะไปดูใกล้ๆให้ช่วงนี้น้ำมันค่อนข้างขุ่นนะในช่วงมรสุมนะครับผมดูดิ สะอาดไหมเนี่ย ช่วงเช้านี้ก็ เขาก็มาเก็บกันแต่เช้านะเนื่องจากเป็นวันหยุดช่วงนี้ท้องทะเลมันไม่ค่อย สวยงามเท่าไหร่นักนะครับผม โดยเฉพาะช่วงน้ำขึ้นใหม่ๆเนี่ยช่วงน้ำขึ้นใหม่ๆนี่มันจะมีขยะพัดพามา จะเห็นว่าน้ำทะเลเป็นสองสีเลยนะเดี๋ยวผมจะซูมให้ดู เนี่ยเห็นไหม ฝั่งที่มันอยู่ใกล้ แผ่นดินนี่มันจะค่อนข้างขุ่นแต่ฝั่งที่อยู่ไกลออกไปมันเป็นสีคล้ำๆอยู่นะ ตรงนี้มันเป็นเหมือนแอ่งที่ถูกกักเก็บ ขยะกักเก็บอะไรไว้อยู่ ช่วงเช้านี้ก็น้ำขึ้นสูงสุดในรอบเช้าก็ประมาณช่วงนี้นะครับผมใครมาช่วงเช้าก็จะได้เห็นสภาพน้ำที่ปริ่มๆตลิ่ง น้ำในระดับ สามจุดสาม เมตรก็จะประมาณแค่นี้แหละ ประมาณสัมผัสสัมผัสไอ้ที่เขาตั้งเตียงพอดีแต่ถ้าน้ำ สามจุดห้า หรือว่าสาม เอ่อ สี่ เมตรนี้นะมันจะ มันจะ ปะทะกับ เกือบแนวต้นมะพร้าวเลย นี่ล็อกที่แปดสิบสี่นะ ที่เขาโชว์ลากแล้ว เช้าสุดเช้ามันขึ้นน้ำขึ้นสูงนะมันก็เลยขึ้นค่อนข้างแรงแบบนี้นะครับผม แต่ไม่เท่าไหร่นะนี่คือว่าขึ้นเบาๆขึ้นเบาๆเห็นไหม ดูพี่เขาเล่นเรือ test test โซฟานี้คนละร้อยห้าสิบนะ นั่งโซฟาถ้าถ้าเป็นเรือเรือกล้วยนี่หกร้อยเหมาเป็นลำอันนี้เป็นคน เดี๋ยวจะพาเดินกลับไปโซนแหลมแท่น ใครมาช่วงเช้าก็จะได้เห็น น้ำทะเลที่เต็มเต็มปริ่มๆแบบนี้นะครับผมแต่ถ้ามาช่วงเย็น ก็จะเห็นแบบนี้แหละ <laughs> แต่ถ้าใครมาช่วงเที่ยงจะเห็นว่าน้ำลดลงฮวบฮาบเลย เพราะว่าวันนี้มันน้ำจะขึ้นเป็นแบบนี้นะตอนเช้าสูงสุดตอนบ่ายลงมาตอนเย็นขึ้นมาอีกทีนึงเป็น curve แบบนี้เลย วันนี้ เราดิ้ง กาแฟกันยังไม่หมดเลยนะเนี่ย เดี๋ยวนะ ขอไป ขอไปล้างรองเท้าแล้วหน่อย แต่น้ำมันแบบ เฮ้ยไม่จะไม่พังได้ไงนี่พอเรา พอเรา เล่นสักขนาดนี้ วันนี้ก็พามาดูท้องทะเลกัน เท่านี้นะครับผมเดี๋ยวขอกินกาแฟหมดก่อนแล้วก็ วันนี้น่าจะได้เข้ากทมแล้วก็คงอีกสักวันอีกสักคืนหนึ่งเดี๋ยวก็คงกลับมา พามาเดินดูท้องทะเลกันอีกเช่นเคยนะครับทุกเช้าเย็นใครที่อยากมาบางแสน อยากดูว่าท้องทะเลมันเปลี่ยนไปยังไงก็ตามมาดูกันได้นะครับผมเพิ่งย้ายมาอยู่บางแสนช่วงปีหนึ่งที่ผ่านมานี่แหละช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาเนี่ยผมเพิ่งย้ายมา ปีหนึ่งแล้วนะ มันจะครบรอบแล้วในช่วงสงกรานต์ที่จะถึงนี้ ผมเพิ่งไลฟ์ ต่อเนื่องผมไลฟ์ต่อเนื่อง มาทุกเช้าเย็นเช้าเย็นกว่าปีหนึ่งแล้วนะ ตั้งแต่ช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นก็คือ ใครที่ อยากเห็นท้องทะเล ก็มาดูกันได้นะครับผม มันไม่ได้ใสทุกวันมันไม่ได้สวยทุกวันมันเป็นฤดูกาลของมัน ผมก็เพิ่งรู้ในตอนที่มาอยู่ที่นี่แหละเพราะว่าเราก็อยู่ที่กรุงเทพมาเกือบตลอดนะ ช่วงโควิดก็เลยย้ายมาตอนแรกเราก็คิดว่าตอนที่เราย้ายมาเป็นเป็นช่วงหน้าหนาวเป็นช่วงล็อกดาวน์มันบรรยากาศดีมากแล้วก็ท้องทะเลก็สะอาดผมคิดว่ามันจะเป็นอย่างนั้นตลอดแต่พอมาเรียนรู้กับฤดูกาลที่เปลี่ยนไปทุกวี่ทุกวันนะก็รู้ว่าบางแสนมันเป็นฤดูกาลของมันมันเป็นช่วงของมันมันมีช่วงน้ำสวยน้ำไม่สวย มันมีช่วงขยะเยอะขยะน้อย ก็ในรอบปีนะครับผม ช่วงนี้ก็ต้องเป็นช่วงที่อาศัยดวงแล้วล่ะใครที่มา บางทีก็จะได้เจอขยะที่โอ้ยเกลื่อน เยอะจริงๆเยอะจนแบบบางบางครั้งผมก็ยังแบบโอ้สงสารนักท่องเที่ยวที่นานๆมาทีใครนานๆมาทีเจอสภาพขยะเยอะแยะมากมายอาจจะคิดว่ามันเป็นมันเป็นอย่างนั้นตลอดไปไม่ใช่นะฮะมันมันแค่เป็นช่วงจังหวะนั้น ใครที่มาเจอน้ำใสก็ดีไป แต่จะคิดว่าแต่ แต่จะแต่จะคิดว่ามันเป็นอย่างนั้นตลอดไปก็ไม่ใช่นะ <laughs> มันก็ไม่ได้ใสตลอดไปมันใสเป็นช่วงฤดูโดยเฉพาะช่วงฤดูหนาวนี่ฮะเป็นช่วงฤดูที่ใสที่สวยที่สุด อ่ะ วันนี้ก็จากจรกันไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวกลับมาจากกทมเดี๋ยวพามาเดินดูอีกทีนึงหรือว่าช่วงสงกรานต์นะครับผมใครที่ ไม่ได้มาไม่ได้ไปไหนอยากจะดูบรรยากาศท้องทะเลที่บางแสนก็ มาดูด้วยกันได้ ถ้าผมไม่ได้ไปไหนก็คงจะมาไลฟ์ให้ดู กัน สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับผม